สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี หกร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้น้องมี สามสิบ รายการค่ะ พี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาทค่ะ ถ้ารับ สอง องค์ ห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปกับพี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ หนึ่งวันน้องมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ มีต่อโค้ดนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อทบรายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ สมเด็จเก่านะคะ รายการที่สองจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นพระชัยวัฒน์ค่ะ พระชัยวัฒน์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะคะ วัดสุทัศน์จ้ะ รายการที่สามนะคะ พี่ๆขา พระชัยวัฒน์จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่หลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยหรือว่าวัดคลองด่านปัจจุบันนะคะ รายการที่สี่จ้ะ หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ รายการที่สี่จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้า
เนื้อขาว
สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ขาพิมพ์พระประธานจ้ะ เนื้อขาวนะคะพี่ขาขาวงาช้างค่ะ รายการที่ห้านะคะ สมเด็จพิมพ์พระประธานจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกหลวงปู่ฟั่นจ้ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ พี่ๆขาปีหนึ่งสี่จ้ะ ด้านหลังนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจ้ะ ปีหนึ่งสี่ค่ะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ด หลวงพ่อกลั่นวัดพระยาจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะ เหรียญสภาพเก่าจ้ะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดจ้ะ หลวงพ่อกลั่นนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆขารายการที่แปดเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ เป็นเนื้อว่านค่ะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมจ้ะ สวยๆนะคะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการที่แปดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ พี่ๆขารายการที่เก้าเป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบจ้ะ รายการที่สิบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ปีสองสี่ สองสี่เจ็ดแปดเหรอคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ รายการที่สิบค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ สิบเอ็ดหลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่แปดสี่จ้ะ ลาภผลภูลทวีนะคะ ศิษย์สร้างถวายบูชา พระพุทธคุณของหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อคงจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองหลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆขา เทวดา เทวดาเล่นดินนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆขา สิบสาม เป็นพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินค่ะ วัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเนื้อโลหะค่ะพี่ๆค่ะ พระพุทธชินราชของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นเนื้อโลหะจ้ะ รายการที่สิบสามนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจ้ะ องค์พระมีลงรักปิดทองนะคะ รายการที่สิบสี่จากพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะนะคะ องค์พระมีปิดทองหน้าหลังนะคะพี่ๆขา หลังยันแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อครนจ้ะ วัดท่าแซะนะคะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ พร้อมใช้งานค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าจ้ะ สิบห้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหก เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงปู่สุขจ้ะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นเหรียญพระนเรศวรมหาราชจ้ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ปี <coughs> ปีสองห้าหนึ่งสามค่ะพี่ๆค่ะ โทษทีจ้ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปด เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยจ้ะ สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขา รายการที่สิบแปดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้า เป็นพระซุ้มกอกรุทุ่งเศรษฐีจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆขา พระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีจ้ะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นพระลีลาเม็ดเอ่อ พระลีลาของหลวงปู่บุญนะคะ พระลีลาขาควายจ้ะ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ มีลงรักปิดทองนะคะพี่ๆขา หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ พระลีลาขาไขว้จ้ะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขา ยี่สิบเอ็ด เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์พุทธซ้อนจ้ะ พิมพ์พุทธซ้อนขาโต๊ะสามชั้นนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาเก่าสวยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ สมเด็จพิมพ์ขาสามชั้นนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเขาตระเขาตะเครานะคะ ปรางสะดุ้งกลับค่ะพี่ๆขาหลังยันจ้ะถ้าน้องสุภาพูดไม่ถูกต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะปีหนึ่งหกจ้ะหลังยันแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเขาตะเคราจ้ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ปรางสะดุ้งกลับค่ะพี่ๆขาหลังยันจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ยี่สิบสองจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรปีสี่สามนะคะ ฐานสูงจ้ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่เป็นพระรอดจ้ะพระรอดลำพูนนะคะพี่ขา รายการที่ยี่สิบสี่จ้ะ พระรอดลำพูนนะคะรายการที่ ยี่สิบสี่จ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่ๆค่ะยี่สิบห้าหลวงพ่อสดค่ะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะเป็นเหรียญที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญจ้ะ รายการที่ ยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะพี่ๆขา เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสราชสงครามนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เสือหลวงพ่อวงจ้ะรายการที่ยี่สิบหกนะคะ สวยค่ะพี่ขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสือหลวงพ่อวงรายการที่ยี่สิบหกจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆขายี่สิบเจ็ด หลวงพ่อคูณเจริญพรบนจากปีสามหกนะคะมีต่อโค้ดค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะเจริญพรบนจากปีสามหกค่ะ เมตตามหานิยมนะคะ หลวงพ่อคูณรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดเป็นเหรียญทรงผนวดของในหลวงรเก้านะคะ ปีสองสี่เก้าเก้าจ้ะ เหรียญทรงผนวดในหลวงรเก้านะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบแปดจ้ะ เป็นเหรียญสมโภช พระเจดีย์ทองวัดบวรนิเวศนะคะพี่ขา เหรียญทรงผนวดในหลวงรเก้าจ้ะปีสองสี่เก้าเก้านะคะรายการที่ยี่สิบแปดจ้ะต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้าหลวงพ่อผางจ้ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ ปีหนึ่งสองจ้ะหลวงพ่อผางปีหนึ่งสองค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ ยี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบค่ะรายการสุดท้ายของเช้าวันศุกร์นะคะ หลวงพ่ออีจ้ะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆขา เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะคะ หลวงพ่ออีปีสองห้าศูนย์สี่จ้ะ รายการที่สามสิบค่ะพี่ๆค่ะรายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ จ้ะสามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนพี่ๆก็โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้จ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะรายการพิเศษวันนี้มีสองรายการจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะ หลวงพ่อพานรุ่นเสาห้าจ้ะ หลวงพ่อพานเสาห้านะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อพานรุ่นเสาห้าจ้ะ หลวงพ่อพานวัดเฉลิมราชนะคะเป็นเนื้อเงินค่ะพี่ๆค่ะ กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะหลวงพ่อพานจ้ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะหลวงพ่อพานวัดเฉลิมราชจ้ะกุยบุรีค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็น พระนาคปกค่ะ พระนาคปกแปดรอบของหลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดจ้ะ พระนาคปกแปดรอบของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ มีต่อโค้ดค่ะพี่ๆขา เป็นเนื้อทองแดงนะคะ พระนาคปกแปดรอบของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดระหารไร่จ้ะ จังหวัดระยองนะคะพี่ขา รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ พระนาคปกแปดรอบของหลวงปู่ทิมนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขา วันนี้ก็ครบแล้วนะคะ ทั้ง สามสิบ รายการจ้ะ แล้วก็วันนี้น้องมีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมกันสองรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็สามารถโทรค่ะ ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะพี่ๆค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ